อ่าสวัสดีครับนะครับผมหมอจุ๊บนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงนะฮะคุณนิ้งกุลสตรีนะครับศิริพงษ์ปรีดานะครับที่มีอาการเจ็บป่วยนะฮะและค่อนข้างที่จะ ป่วยจุกจิกนะครับก็ไม่หายสักทีนะฮะทีนี้คลิปนี้เอาเป็นวิทยาทานแล้วกันก็ ก็ให้เป็นวิทยาทานนะนะครับไม่ไม่เอาไปเป็นดราม่าหรือไม่เอาไปว่าเราจะมาพูดถึงคนโน้นคนนี้นะฮะก็ขอหยิบยกนะให้เป็นวิทยาทานนะครับเพื่อการศึกษาในการเรียนรู้ในเรื่องของการแก้ไขกรรมนะให้เราคิดว่าให้มันได้ประโยชน์จะดีกว่า นะครับ อย่างแรกนะครับทำไมคุณนิ้งนะครับ ถึงป่วยง่ายนะครับอันนี้เกิดจากชื่อนิ้งก่อน นะฮะชื่อนิ้งเนี่ยนะฮะพออายุมากขึ้นนะฮะ ตีว่าประมาณสักสามสิบห้าไปแล้วนะฮะหรือสี่สิบไปแล้วเนี่ยคืออยู่ในรุ่นที่เป็นคุณแม่คนแล้วเนี่ย นะครับถ้าชื่อนิ้งเนี่ยมันจะมีอิทธิพลห้าสองนะฮะนอหนูนำงองูนะครับแสดงว่าพออายุมากขึ้นแล้วนะถ้าคนที่ชื่อลักษณะประเภทนี้นะครับความสมดุลในร่างกายจะเสีย นะฮะเลขห้าคือความสมดุลนะครับพอห้าตามด้วยสองเนี่ยนอหนูเป็นห้านะตามด้วยงองูอย่างเงี้ยมันจะเป็นห้าสองนะห้าสองคือคู่ศัตรูนะฮะเลขห้าจะเสียคือฐานจะเสียนะฮะส่งผลให้เกิดโรคประเภทความสมดุลของร่างกายที่มันเสีย นะฮะก็เกิดโรคจากอาการแปลกๆนะฮะเลือดต่ำมั่งเกล็ดเลือดเลือดผิดปกตินะฮะปอดมีปัญหาหายใจผิดปกตินะฮะหรือลักษณะกระดูกสันหลังอะไรประมาณนี้การตีความในร่างกายการประมวลผลระบบต่างๆมันเหมือนกับว่ามันเสื่อมเร็ว นะครับแล้วก็เสียง นะฮะอันนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าชื่อนิ้งเนี่ยยังไม่ส่งผลให้เกิดโรคขนาดนั้นนะฮะแต่สิ่งที่จะส่งผลให้โรคมันยืดเยื้อหรือเรื้อรังมากขึ้นคือเสียงสอนะฮะเสียงสอในชื่อ นะฮะซึ่งเสียงสอเนี่ยจะมีอิทธิพลดาวเสาร์ชัดเจนที่สุด นะฮะในบรรดาอักษรเลขศาสตร์เจ็ดทั้งหมดนะถ้าเป็นเสียงสอนี่จะชัดเจนที่สุดไม่ว่าจะเป็นสอเสือสอศาลาก็ตาม นะฮะไม่รวมสอฤษีนะ นะฮะเป็นสอเสือสอศาลานะครับ ซึ่งสอเสือเนี่ยมีอิทธิพลเลขเจ็ดเลขเจ็ดนะฮะจะมีอิทธิพลในการทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันซับซ้อนลึกในลึกหรือแตกตัวกว้างขึ้นนะถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยอาการมันจะกว้าง นะฮะกว้างมากขึ้นและยาวนานมากขึ้น นะฮะซึ่งเสียงสอเนี่ยอ่อนมากต่อเรื่องเอ่อ โรคเรื้อรัง นะครับถ้าใครที่มีเสียงสอในชื่อนะครับก็คือ หากไปเกี่ยวข้องกับอิทธิพลดาวเจ็ดมากเกินไปเช่นงานประเภทที่ทำงานภายใต้ความกดดันหรือทำงานแล้วต้องใช้ความคิดหรือเครียดหรือรับมือกับลูกค้านานเกินไปเนี่ย นะครับก็จะส่งผลให้เกิดโรคตามมาง่ายกว่าคนที่ไม่มีเสียงสอในชื่อ นะฮะถ้าสมมติว่ามีเสียงสอในชื่อแต่เราอาจจะขายของขายของออนไลน์นะฮะทำงานของตัวเองทำงานที่รักนะครับอาจจะไม่เกิดการเจ็บป่วย นะไม่ได้บ่งบอกว่าจะป่วยทุกคนนะแต่ถ้ามีเสียงสอในชื่อและทำงานที่มันมีความกดดัน นะฮะกดดันต้องอ่า ต้องอ่าต้องทำงานภายใต้ความกดดันความเครียดบีบยอดประมาณเนี้ยนะฮะการเจ็บป่วยหรือลักษณะของโรคแปลกๆอ่ะหลักๆอ่ะโดยที่พบบ่อยก็คือจะเป็นโรคในกลุ่มมะเร็ง นะฮะหรือเนื้องอกนะฮะอันนี้คือเกิดจากเสียงสอในชื่อนะครับ อ่าอย่างที่สองนะฮะ นะครับอันนี้เป็นทฤษฎีก็คือถ้ามีเสียงสอในชื่อแล้วนะครับมันไม่ควรจะมีในนามสกุลด้วยเพราะว่ามันจะส่งผลให้รักษายากยิ่งมากยิ่งขึ้นเพราะว่า อ่ามันมีมิติการส่งผลของชื่อนะครับชื่อจะส่งผลตั้งแต่อายุอ่ายังน้อยจนถึงอายุประมาณวัยกลางคน สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะครับเมื่อสี่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เลยไปแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของนามสกุลแล้วที่จะส่งผลมากขึ้น นะครับ ถ้านะครับถ้านามสกุลเนี่ยนะครับของคุณนิ้งเนี่ยกุลสตรีศิริพงษ์ปรีดานะครับ นามสกุลมีเสียงสออยู่แล้วนะฮะถ้าในกรณีนามสกุลมีเสียงสอไปแล้วการตั้งชื่อนะครับการตั้งชื่อบุตรหรือตั้งชื่อใครหรือตั้งชื่อหรือเปลี่ยนชื่อใครก็ตามนะครับอย่าให้มีเสียงสอในชื่ออีกนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยง นะฮะไม่ให้เกิดโรคโรคแปลกๆที่รักษาได้ยาก นะครับก็คือ ของคุณนิ้งเนี่ยนะครับมันมีเสียงนามสกุลเนี่ยจะมีเสียงสออยู่นะครับแล้วใน ชื่อนะครับก็มีเสียงสอนะฮะส่งผลให้พอเวลาโรคเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะยาวบานปลายแล้วเพราะว่ามัน มันนามสกุลมันจะต่อยอดไงให้โรคมันมันยาวนานมากขึ้นแล้วพออายุมากขึ้นถ้าสมมติสามห้าสี่สิบไปแล้วเนี่ยระบบในร่างกายมันก็เสื่อมไปด้วยไงนะฮะมันก็จะยิ่งรักษายากนะก็คืออันนี้ก็คือข้อควรระมัดระวังวิธีการจำนะครับก็คือ ผมว่าจะใช้หลักการจำง่ายๆคือหน้าเจ็ดหลังเจ็ด นะครับนะฮะหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเหมือนเหมือนการจำอีกเรื่องหนึ่งอะนะครับแต่ว่า หลักๆอันนี้คือเป็นหลักการในการตั้งชื่อเราอาจจะสังเกต สายันสัญญา สายันสัญญาที่ คุณสายันสัญญานะครับก็คือที่เขาเป็นนักร้องอ่ะนะจริงๆผมต้องเรียกว่าลุงสายันสัญญานั่นแหละนะเพราะเขาเป็นรุ่นคุณพ่อแล้วนะฮะก็คือเขาจะป่วยเป็นโรค โรคมะเร็งหรือเสรีรุ่งสว่าง นะฮะเสรีรุ่งสว่างป่วยอะไรผมก็จำไม่ได้นะรู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆโรคประมาณนี้แหละนะก็คือเป็นโรคที่รักษายากนะพูดง่ายๆถ้าเสียงสอมันเหมือนกับว่ามันจะงอกหรือว่ามันจะ แพร่ขยายนะจนจัดการได้ยากควบคุมได้ยากกว่าปกตินะครับ นะฮะถ้านามสกุลมีเลขศาสตร์ที่เท่ากับเจ็ดหรือจะง่ายๆคือมีเสียงสอ ในชื่ออย่ามีอีกนะฮะอันนี้ของคุณนิ้งเนี่ยนอกจากเสียงสอแล้วยังมีสระอีซึ่งมีเลขศาสตร์เท่ากับเจ็ด นะครับและ ในนามสกุลเนี่ยมีเลขดาวเสาร์สองสองตัว นะครับแล้วก็นามสกุลเนี่ยในชื่อมีดาวเสาร์สองตัวนามสกุลก็มี โหสองตัวด้วยสระอีก็มีสอก็มีนะทำให้เวลาเกิดขึ้นเกิดขึ้นของโรคเนี่ยมันจะหนักนะครับ อย่างที่สามนะครับอันนี้จะส่งผลให้เกิดความซับซ้อนและการรักษาที่ยากขึ้นอันนี้เกิดจากอิทธิพลของอักษรภาษาอังกฤษ นะฮะอักษรภาษาอังกฤษซึ่งเกิดให้ซึ่งทำให้เหมือนกับว่า หาที่มาของโรคไม่เจอหรือเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่ามันจะหยุดหรือมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่นะครับก็คือ อักษรที่มีอิทธิพลเลขสิบสองกำลังของดาวราหูส่งผลให้เกิดความสับสน นะครับก็คือชื่อกุลสตรีเนี่ยนะครับ เวลาเขียนเนี่ยจะนำหน้าด้วยตัว K นะตัว K เนี่ยส่งผลให้เกิดความไม่ชัดเจน นะเดี๋ยวผมอาจจะแตกเป็นคลิปอื่นนะฮะในลักษณะของการตั้งชื่อที่จะส่งผลให้สายตาสั้นหรือหรือเบี่ยงเบนได้นะครับซึ่งมีซึ่งเป็นเกิดจากอิทธิพลจากเลขสิบสองนะฮะซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาสายตาได้ง่ายนะครับคุณนิ้งก็อาจจะมีปัญหาสายตาได้ด้วยนะครับ นะครับก็คืออักษร K เนี่ยนะฮะกุลสตรีพอจบมันจะจบด้วยตัว E อีก K มีอิทธิพลเลขสิบสองนะฮะหรืออัตราเลขศาสตร์ที่มีเลขสิบสองอ่ะคือบนกับล่างกับพับเข้าหากันได้ มันเหมือนมันแบ่งครึ่งกันนะ นะฮะมันจะมีตัว K ตัว B ตัว E เนี่ยหลักๆเนี่ยจะส่งผลเยอะนะครับก็คือตัว K เนี่ยส่งผลมากในเรื่องของความไม่ชัดเจน นะฮะของความไม่ชัดเจนเนี่ยพบมากในคนใส่แว่นเลยอักษร K เนี่ยนะครับแล้วก็จบด้วยตัว E กุลสตรีจริงๆถ้าเขาเขียนก็อาจจะมีตัว S นะนะผมก็จำไม่ได้นะเหมือนเหมือนจะมีตัว S ตามมาด้วยแต่หลักๆแล้วอ่ะเราต้องตีความโดยหลักการสากลก็คือถ้าถ้าถ้าออกเสียง E อย่างเงี้ยนะครับมักกุลสตรีอย่างเงี้ยสระ E อย่างเงี้ยมันมักจะจบด้วย E นะครับเท่ากับว่าขึ้นด้วยเลขสิบสองนะฮะแล้วก็จบด้วยเลขสิบสองนะครับอักษรพวกนี้ก็จะส่งผลให้ จะเกิดโรคที่เหมือนกับว่าเข้าใจได้ยากและยังมีอิทธิพลในการรับการส่งผลของราหูนะฮะเพราะตอนนี้นะครับในช่วงที่มีการเกิดการระบาดและช่วงที่กำลังจะเข้าสู่ยุค New Normal คือยุคออนไลน์เนี่ยนะครับ นะครับมันจะมีการ ชำระกรรมในลักษณะการบูชายัญนะฮะกลุ่มเลขคนที่มีอักษรราหูเกี่ยวข้องจะโดนจะมีการเจ็บป่วยด้วยโรคแปลกๆนะฮะด้วยโรคแปลกๆซึ่งของคุณนิ้งเนี่ยจริงๆชื่อไม่ อักษรเสียงในชื่อไม่เกี่ยวแต่ว่าเกี่ยวข้องจากกำลังของภาษาอังกฤษ นะครับซึ่งคุณนิ้งเนี่ยอาการในต่างๆเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับน่าจะประมาณเดือนกันยายนนะฮะปีหกสามข้อที่สี่ นะครับ เทพกลุ่มครุฑ นะครับคือเทพที่บันดาลอสังหาและส่งผลให้เกิดชื่อเสียงนะครับจะบันดาลรถนะฮะหรือยานพาหนะนะครับ คนที่เป็นสายครุฑเนี่ยนะครับจะทำงานอยู่ในตึกใหญ่หรืออาคารขนาดใหญ่หรือทำงานอยู่บนที่สูง นะหรือพักอาศัยอยู่บนที่สูงซึ่งของคุณนิ้งเนี่ยจะมีอิทธิพลครุฑชัดเจนมากนะครับก็คือ เป็นครุฑในครุฑเลยนะฮะก็คือเขาเคยทำงานเป็นลักษณะของ สายการบิน นะฮะเป็นเป็นแอร์ นะครับทำงานอยู่บนเครื่องบินนะฮะซึ่งเป็นนกขนาดใหญ่ก็คือตามธรรมชาติก็คือตีความว่าเป็นครุฑ นะเป็นนกขนาดใหญ่ นะครับซึ่งมีอิทธิพลครุฑมากคือสายครุฑเนี่ยนะฮะข้อเสียคือจะป่วยง่าย นะฮะครุฑกับนาคจะไม่เหมือนกัน นะสายครุฑเนี่ยจะมีสมบัติเยอะมีชื่อเสียงหรืออยู่ในสถานที่ขนาดใหญ่กว้างๆนะขนาดใหญ่เหมือนสุวรรณภูมิสนามบินนะฮะหรือพวกโรงงานขนาดใหญ่จะเป็นสายครุฑนะมักพบในข้าราชการอยู่ในตึกใหญ่ๆ นะครับแต่แต่สายครุฑจะมีข้อเสียก็คือสมบัติเยอะจริงตำแหน่งสูงจริงแต่อ่อนต่อโรคมาก คือจะเจ็บป่วยง่ายนิดๆหน่อยๆป่วยแล้ว นะฮะคือจะไม่เหมือนสายนาคสายนาคก็คือคนทั่วไปอ่ะ คนที่อยู่ตามตลาดอ่ะเงินเข้าทีหาเงินได้เยอะนะฮะหรือคนที่ทำอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าค้าขายพวกนี้จะเจ็บป่วยยาก นะสังเกตตามตลาดอ่ะไม่ค่อยจะมีคนป่วยโรคแปลกๆหรอกแต่โรคแปลกๆมักจะเกิดขึ้นกับสายครุฑนะซึ่งของคุณนิ้งจะมีอิทธิพลครุฑมากเกินไป นะฮะอิทธิพลครุฑมากเกินไปนะฮะทางแก้ก็จริงๆนะผมแนะนำนะว่าคุณนิ้งเนี่ย ควรที่จะบูชานาคให้เป็น นะอาจจะมีพญานาคนะฮะอยู่ในอ่างน้ำอย่างเงี้ย นะครับคือคือถ้าเป็นนาคนะถ้าสายนาคจ๋าเนี่ย กินเหล้าไปเถอะสูบบุหรี่ไปเถอะนะเจ็ดสิบแปดสิบแล้วยังแข็งแรงยังเดินยังวิ่งปั่นจักรยานได้อยู่เลยเนี่ยคือสายนาคคือจะจะทนมากคือสายนาคจะจะไม่มีปัญหากับพิษนะฮะร่างกายร่างกายจะจัดการกับพิษได้ดีนะเพราะนาคก็เป็นเป็นสัตว์ที่มีพิษอยู่แล้วไง นะเป็นเทพที่มีพิษนะไม่เหมือนนกกับนกจะอ่อนมากต่อต่อพิษเนี่ยคือจุดอ่อนของสายครุฑ นะก็คือควรจะเสริมกำลังนาคอีกนิดหนึ่งนะฮะจะส่งผลให้ร่างกายมีภูมิต้านทานขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าหากว่าผมพูดอะไรที่ไม่ค่อยดี นะฮะคือเป็นการพูดถึงบุคคลอีกบุคคลหนึ่งซึ่งมี มีคนที่ติดตามมีคนที่คอยให้กำลังใจหรือมีคนรักเยอะนะฮะซึ่งผมก็ขอให้กำลังใจให้คุณนิ้งเนี่ย หายป่วยโดยเร็ว นะครับถ้าได้ดูคลิปนี้นะฮะก็แนะนำนะว่าลองไปบูชานาคนะฮะหรือไปทำบุญสายสายนาคหรือทำบุญใกล้แหล่งน้ำใช้จ่ายเงินใกล้แหล่งน้ำนะฮะการบูชานาคไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีพญานาค นะฮะอาจจะลองอไปทำบุญนะฮะในวัดที่ใกล้แหล่งน้ำนะครับแล้วก็มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่เลื้อยๆมันจะทางธรรมชาติจะตีความเป็นงูใหญ่ นะแม่น้ำใหญ่นะวัดใกล้แม่น้ำนะฮะหรือไปใช้จ่ายเงินใกล้แม่น้ำประมาณนี้นะครับ พวกไอ้ระบบในร่างกายมันก็จะดีขึ้นมันจะหายได้โดยไวขึ้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็วิเคราะห์ให้เป็นวิทยาทานนะครับเพื่อให้ศึกษานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นกับคนอื่นๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ หากชอบนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะฮะกด Subscribe ใน YouTube นะฮะแล้วก็แฟนเพจนะฮะหมอจุ๊บโหราศาสตร์ Lekhaprakarn ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ